สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยจ้าวันนี้นะคะป้าตุ๊มาพร้อมน้องเสน่ห์จันทร์แดงนะคะเสน่ห์จันทร์แดงเขาจะเป็นไม้ประดับไม้มงคลนะคะเพื่อนๆโดยเขาเชื่อกันว่าเป็นว่านประเภทเมตตามหานิยมนะคะเสริมโชคเสริมลาภค่ะใครปลูกนะคะมักมีคนนิยมชมชอบค่ะผู้คนรักใคร่เงินทองไหลมาเทมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะลักษณะลำต้นเขาจะเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆเสน่ห์จันทร์แดงค่ะวันนี้ป้าตุ๊จะเอาน้องเขาลงกระถางกันค่ะกำลังแตกยอดออกมาใหม่นะคะไปจ้าเพื่อนๆเราไปเตรียมดินกันเลยค่ะในการเตรียมดินของป้าตุ๊นะคะป้าตุ๊ก็จะใช้ดินร่วนซุยค่ะผสมใบไม้แห้งนะคะดินร่วนซุยนี่เขามีสารอาหารมากมายเลยนะคะทำให้รากชอนไชได้ดีระบายน้ำได้ดีค่ะต่อไปก็เป็นปุ๋ยคอกค่ะปุ๋ยคอกนี่เขาจะมีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสนะคะทำให้ดินโปร่งดินจะไม่อัดแน่นค่ะอีกอย่างนะคะนี่เลยน้ำส้มควันไม้ค่ะนี่ก็จะเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้นะคะไล่มดไล่แมลงได้ด้วยค่ะอีกอย่างนะคะมีถ่านค่ะถ่านหุงข้าวเรานี่แหละค่ะป้าตุ๊จะใช้รองก้นกระถางนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ดินเขาแข็งตัวหรืออัดแน่นเกินไปนะคะมาจ้าเรามาปลูกกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะป้าตุ๊ก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะน้ำส้มควันไม้ป้าตุ๊ก็จะใส่สักสองฝาค่ะเราก็คลุกไปเลยนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ไม้เสน่ห์จันทร์กำลังมาแรงนะคะราคาก็ค่อนข้างสูงค่ะเสร็จแล้วเราก็นำกระถางมาเลยจ้าเพื่อนๆนี่เลยจ้าป้าตุ๊ได้กระถางมาแล้วนะคะกระถางเราต้องเอากระถางใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าน้องเขาเป็นไม้ที่ว่าแตกหน่อแตกกอออกมาเยอะนะคะอันดับแรกป้าตุ๊ก็จะลองก้นกระถางด้วยถ่านค่ะ แล้วก็เอาดินที่เราผสมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปให้เกือบเต็มกระถางเลยค่ะเพื่อนๆกระถางใหญ่เราก็ต้องเตรียมดินเยอะหน่อยนะคะเสร็จแล้วก็ขุดหลุมตรงกลางเลยค่ะแล้วก็นำน้องเขามาลงเลยจ้านี่เคาะออกเลยค่ะจัดเรียงน้องเข้าไปเลยจ้าเราก็ตั้งน้องเขาไว้กลางกระถางนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เอาดินส่วนที่เหลือค่ะกลบลงไปเลยค่ะกดลงไปนิดนึงนะคะเพื่อให้ดินเขาอยู่ตัวค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีรดน้ำของป้าตุ๊เลยนะคะจ้าเพื่อนๆจ๋าเวลารดน้ำน้องเขานะคะใหม่ๆนะคะป้าตุ๊จะใช้นี่เครื่องดื่มชูกำลังค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินหรือสารอาหารเกลือแร่มากมายเลยค่ะจะทำให้ลำต้นน้องเขาสดชื่นระเบิดรากให้เขาชอนไชได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าตุ๊จะใช้หนึ่งฝากับน้ำหนึ่งลิตรนะคะใส่ลงไปเลยจ้าเขย่าให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำไปรดกันเลยจ้าลดลงไปเลยค่ะลดให้ชุ่มเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์แดงค่ะ ปลูกไม่ยากใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ รับรองค่ะ โตไวแน่นอน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลูกใหม่ๆ ปลูกใหม่ๆนะคะ อย่าเอาน้องเขาโดนแสงแดด แดดจัดนะคะ น้องเขาจะชอบแสงรำไรค่ะ เลี้ยงไม่ยากค่ะเพื่อนๆ จ้า คลิปนี้ของป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ channel หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ป้าตุ๊ Channel จ้า